สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาติดตามเบิ่งอาการ งัวของ <coughs> เกษตรกรเพิ่นนะครับ ที่เป็นโรคลัมปีสกินนะครับ งัวคอกนี่ก็ <coughs> ได้เป็นตั้งแต่ ประมาณวันที่4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นเจ้าแรกๆใน <coughs> หมู่บ้านหรือว่าในตำบล นี่ก็ว่าได้นะครับ <coughs> ก็สิพามาเบิ่งว่า มีอาการเป็นจั่งใดแน่แล้วนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ พาเบิ่ง แม่เพิ่นเตรียมยานะครับ เตรียมยาให้งัวพอดี
งัวตัวใดมันกินยากเขาก็ต้อง โอ้ยไม่ต้องห้องลูก ตัวใดกินยากเขาก็ต้องผสมกับจังซี่
อ๋อ ต้มกากน้ำตาลบ่แม่
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลแล้วก็
กับใบยานาง
ยานาง
ใบยานางข้าวยอง
เฮายองใบยานางเตียบ
จะ
อ๋อ
ยองใบยานางแล้วเขาก็ผสมกับ ยา ทุกอย่าง
ยานางนี่มันเป็น
ใบยานางที่เขามาเฮ็ดกับข้าวแม่ลูก
มันซอยเรื่องใดครับ
เย็นเป็นว่าห่อนในห่อนอีหยังสิ
อ๋อ
ใบยานาง ใบย่านางแล้วก็ใบ ใบหยังล่ะใบฟ้าทะลายโจร
ครับ
ฟ้าทะลายโจรน้ำ สำหรับงัวที่กินยากกินยายากเขาก็ต้องเฮ็ดจังซี่เฮ็ดหลายๆอย่าง
ผม ก็ไปตามเบิ่งนะครับพอดีว่าแม่เพิ่น ได้เฮ็ดยามาให้งัวพร้อมนะครับ
ห่อให้ยาลูกปีมาเพิ่นยาแพ้เพิ่นสิแตกหลาย แต่ว่าก็ดีขึ้นดื้อแล้ว ดื้อแล้วกินเก่งแล้วแล้วก็ห้องกินยาแล้วเก่งแล้วตัวนี้ น้องเหลือง ปีใหม่ก็แพ้เริ่มแห้ง อันสองแม่นี่เพิ่น ก็บ่ขึ้นตุ้มสองตุ้มเฮาก็รักษาเพราะว่าเอา
ครับ
กำมะถันกับเหล้าขาว ที่แรกฮู้ว่าเพิ่นเป็นตุ้มสองตุ้มกำมะถันกับเหล้าขาวเฮามาบดผสมกันเช็ดตัวให้เพิ่น เสร็จแล้วต่อหันมาเฮาก็กำมะถันกับน้ำมันพืชเช็ดตัวบ่ให้แมงวันตอม แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดอยู่บ่ทันได้เช็ด
ครับ
เพราะว่าคอกเฮาต้องสะอาดเพราะว่าเฮาต้องเอาปูนขาวโรยอยู่ทุกมื้อ
ครับผม
มื้อเช้าตื่นมาก็ต้องเก็บขี้ที่มันเปียกเฮาเก็บออก เก็บออกให้
ก็ถือว่าดีแล้วเนาะครับแม่นี่
จ้านี่ดีขึ้นหลาย
แผลแตกกินอาหารกินหยังได้แล้วเนาะ
ดื้อแล้วห้องกินยาได้แล้วนี่เพิ่นนี่ ปีใหม่กับแผลยุบแบบว่าบ่แตกก็คือ แห้งลงไปแต่ว่าเฮาอย่าลืมยา แก้แพ้กับยาเขียวใบโพธิ์
ตัวนี้ ที่ว่าเป็นตั้งแต่วันที่4เลยเนาะแม่
จ้าตัวนี้เป็นวันที่4 พฤษภา
โอ้
เป็นแล้วก็หมอเพิ่นฉีดยาให้2 เข็ม
ช่วงแรกๆก็หมอฉีดยา2 เข็มเนาะ
จ้าฉีดยา2 เข็ม
ยา2 เข็มแล้วเราก็รักษาตามวิธีบ้านๆเฮานำ
รักษาสมุนไพรแน่จ้า
ครับ
รักษาแน่แต่ตอนนี้ห้องกินยาแล้วดื้อแล้วดื้อขึ้นหลายแล้ว ตัวนี้แม่เพื่อนนี่ตัวนี้แม่เพื่อนก็ เป็น 2-3 ตุ่มก็รักษาท่าน
อืม ครับ
ตัวนี้กับตัวนี้ก็รักษาท่านแต่ว่าแผลเพิ่นก็แตกแล้วตุ่ม2 ตุ่ม
ครับผม
แต่ก็เอาปูนขาวกับเราผสมกันยัดหรือกำมะถันกับน้ำมันพืชยัด
ครับ
แล้วก็เซ็ตโต
อืม
น้ำส้มสายสู้ผสมกับน้ำเห้าสีดน้ำคอกสีดน้ำโต ก็ซอยได้หลายอยู่ค่ะซอยได้หลาย
ตอนนี้ก็ถือว่าดีหลายแล้วเนาะ
จ้า จ้าแต่ว่าดีอยู่ดีเติบ
ก็ ถือว่าเป็น น่าจะเป็นเจ้าแรกเนาะในตำบล
จ้าเจ้าแรกในตำบลทาศิลาเลยค่ะ
<laughs> ครับผม
แห้งแพงกับแห้งแห้ง
วิธีการรักษาเพิ่นก็
จ้า
เริ่มต้นก็หมอฉีดยาเนาะหมอฉีดยาไป 2 เข็ม
อันนี้ปีใหม่ จ้า อันนี้ขาจะบวมที่ถ้าคันเพิ่นเจ็บขาก็ต้องให้ยาแก้อักเสบ
อ๋อ
ปีใหม่นี่ไม่ได้ฉีดยาเพราะว่างัวเพิ่งได้3 เดือน
ครับ
เป็นเพิ่งได้3 เดือนบ่กล้าฉีดยาแต่ว่าแผลก็แตกแน่ยุบแน่
แสดงว่าฉีดยาแค่ตัวเดียวป่ะแม่
มา ฉีดยาตัวเดียวค่ะตั้งแต่ตัวนั้น
โอ้ ซุมนี้ก็รักษา
ซุปนี้รักษาแบบสมุนไพร
สมุนไพรเจ็บ
จ้า รักษาสมุนไพร
เพราะว่าตัวนี้ที่มาถ่ายคลิปก่อนนี่ซึมเนาะแม่
ซึมค่ะตัวนี้ซึมตัวน้อย
ซึมอาการน่าเป็นห่วงนะพี่น้องตัวนี้ข้อขากับบวมตอนที่ผมมาถ่ายเที่ยวก่อนเนาะ
จ้า ตัวนี้ ตัวนี้ก็ดีขึ้นหลายกินได้กินหัวอาหารได้ กินหัวอาหารได้กิน
<laughs>
น้ำยาได้
ว่าเพิ่งได้3 เดือนกว่าๆบ่แม่
ค่ะ3 เดือน 3 เดือน
โอ้ ตัวใหญ่เนาะครับ
ตัวใหญ่พอเพิ่นตัวใหญ่นะแม่เพิ่น
อืม
ตัวใหญ่
ก็ถือว่า เป็นเกล็ดเป็นหยังเบิดแล้วเนาะสำหรับตุ่ม
จ้าเป็นเกล็ดแม่ก็เป็นเกล็ด
แตกเป็นเกล็ดแล้ว
แต่กินยาห้องกินยาได้ ห้องกินยาได้แล้วดื้อแล้วทุกมือนี่กำลังดื้อ นี่นั่งนี่กำลังดื้อ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหลายเนาะครับแม่
จ้าเป็นเต็มตัวแล้วจะเป็นจน้
โอ
นอนจน เอาผ้าเซ็ตโตให้จนเซ็ตโตให้คือลูกเลยนี่เพิ่นนี่เป็นที่แรกนะ เป็นจนโตสเมน
ครับ
จนโตสเมนเพิ่นนี่เซ็ตโตให้เซ็ตจน เอาหมอมาฉีดยาคล้องไล่คล้องยาโอ้ยมือไม่มาฉีดยาแล้วก็ เป็นซึม กินยาเขาต้องจะสิเพิ่นกิน
อืม
ถ้าตัวใดกินยาบ่มากินกล้วยกินยาเขาก็ต้องเอายาผสม ย่องมายานาง กับใบฟ้าทะลายโจร
ครับ
ถ้าผสมกากน้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็เขาก็บดยาลงใส่นะเพิ่นกินนะ
อ๋อ
เพิ่นจะกินจังซี่เห็นบ่ยา
ครับ
จะกินจังซี่เขาต้องรอให้เพิ่นกิน
ต้องมีวิธีล่อเนาะครับ
จ้าต้องมีวิธีรอ ให้กินเขาต้องเฮ็ดทุกวิธีทาง ให้กิน
แล้วถ้าแผลที่แตกแบบนี้ล่ะแม่
แผลที่แตกคือเฮาก็เอายาม่วงท่า ยาม่วงท่าหรือเอาปูนผสมเหล้าขาว
อื
ยัด
ม
หรือปูนหรือไอ้ อันกำมะถันผสมกับน้ำมันพืชยัดท่าไอ้งวดตัวใดที่มันบ่แค่เฮาท่าใดอันนี้เพิ่นจะดื้อแน่บ่ค่อยได้จับคือ
ครับ อ๋อ
แบบใส่พ่นเอา
ครับ
ใส่พ่นไอ้มื้อนี้ก็อันนี้ก็ยุ่ง
สำหรับคอกนี่ก็ต้องห้อยปูนขาวตลอดเนาะ
ห้อยปูนค่ะห้อยปูนตลอดโอ้ยอีหยังตอนลูกโอ้ลูกเขาจะกินนมกัน
คอกเพิ่นก็
จะกินนมแม่
สะอาดเด้อพี่น้องคอก เพิ่นทำความสะอาดตลอดเนาะ
เก็บขี้เก็บหยังต้องเก็บขี้มันเพราะว่างัวเฮาเป็นโรค
ครับ แต่เมื่อคืนก็ได้มีฝนตกลงมาเนาะ
จ้าฝนตกกระจืนซื้อแฉะแน่
ฝนตกเนี่ย
ต้องรักษาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย รักษาเอาเพี้ยนเอางัวไผกระไดโอ้ย
ครับ
สู้ๆกันทุกคน เป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนสู้ๆ
ตอนนี้ก็ถือว่าระบาดไปหลายเนาะแม่ ระบาดหลายเนาะแถว หมู่บ้านแถวบ้านใกล้เคียงนี่ก็
เป็นหลายแล้ว
เป็นกันหลายครับ
เพราะว่าเขาจะกระโทรมาถามกันว่าเป็นจังไหนงัวเจ้าเป็น จังไหนว่าเห็นหลานไส้ไหลลงค่ะ
ครับ
จังสั่นล่ะสะดวกว่าไง กินยาได้แล้วนั่งนี่ดื้อ
ครับผม
ดื้อสุดๆนั่งนี่
<laughs>
มาลูกมา
นี่นะครับ
กินยา
จากที่ ยืนซึมสุดก้อนเนาะ น้ำมูกไหล ตัวน้อย
ถ้าน้ำมูกไหลก็ต้องให้กินยาแก้ไขขึ้นเล็กหน่อยเด้อ
ตอนนี้ก็คือ
เอายาเล็กหน่อยให้กิน
ดีขึ้นแล้วเนาะ กินอาหารกินยาได้แล้ว
พยายามอย่าให้อันนี้มันแฉะขอบแฉะ
ครับ
ขอบไม่ให้แฉะ
ออกใดที่ยังบ่ทันเป็นก็พยายามหาวิธีป้องกันแมลงได้ดีเนาะผสมยาเม็ดนี่บ่แม่
จ้าเป็นยาเพนิซิลลินยาแก้อักเสบนี่แหละ
อ๋อยาเพ่นยาแก้อักเสบ
ยาแก้อักเสบ
ผสมกับใบยานางกับ
จ้า
ฟ้าทะลายโจรที่ย่องเนาะ
ยองแล้วเข้ากัน ผม
เดี๋ยวมาผสมกากน้ำตาลบ่ครับ ผสมกากน้ำตาลเพื่อล่อให้เขากินแม่นบ่
สมกากน้ำตาล จ้ะกากน้ำตาล
โอ้ ต้องหาวิธีล่อให้กินเนาะ
กากน้ำตาลใส่เขาก็ใส่พอประมาณเขาใส่ก็ว่ากะเอาว่า
ครับ
ทำได้ จังซี่ล่ะเกิดเป็นหม้อเกิดเป็นมือมากก็อยู่ตอนนี้ของง่วงสิแหละ
ครับ
ของง่วงให้มันต้องให้มันสะอาดย่างปูนขาวภายในโรย
ครับ อ๋อ
ถ้าก็ต้อง เอาใจใส่เพราะว่าเฮากับแพงเนาะเฮาเลี้ยงมาแล้วก็ได้
ครับ แต่ละมือแม่เพิ่นก็สิอยู่แบบนี้เนาะ
แบบนี้แหละค่ะพี่น้องเอ้ย หักแห้ง
ส่วนน้ำนี่ก็ใส่ยาเขียวใบโพธิ์บ่แม่
เขียวใบโพ
โอ้
เขียวใบโพขันว่าเขาเป็นไรเขาก็ใส่เขียวใบโพขันว่าเขาซึมเขาเจ็บคอ
ครับ
ขันห้ามันคือขันมันนั่น คงทีแล้วเขาก็ โอเค
เขียวใบโพธิ์นี่มันก็สิช่วยเรื่องอาการร้อนในกระหายน้ำเนาะเป็นไข้เป็นหยังเพราะว่า
แมน แมน แมน
ได้อ่านเบิ่งสรรพคุณมันอยู่
แมนคือคน
ครับ
เขารักษาคือคนนี่แหละ เพราะว่ามันบ่ทันได้มียามา
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวไปโพดนี่ไปซื้อบรรพุตะข้ามบรรพุตะข้ามง่วงเขาบ่ทันได้เป็น
อ๋อ
ไปซื้อเมื่อวานนี่ไปซื้อได้ แต่มารู้นึง
แถบตำบลท่าศิลานี่ก็มีอยู่บ้านภูตะข้ามเนาะ
จ้ากับอันกับมาดเด้อบรรพุเพิ่น
ครับ มาดก็มีครับอยู่บ้านภูเอามาบดมาตำท่าเนาะ
จ้า เพิ่นเอามาขาย จ้า
มาดนี่ก็คือตำให้ละเอียดบ่แม่
ตำให้ละเอียด
แล้วผสมกับน้ำมันพืชบ่
น้ำมันพืช
อ๋อ
น้ำมันพืชเสร็จตัวบ่แม่นวันสิบ่ใกล้
อ๋อ ตำบดให้ละเอียดนะครับส่วนมา
จ้า
ดที่เอามาเฮ็ดมือปืนมือหยังเนาะ
เฮ็ดมือปืนมือบงไฟเฮา เฮาก็เอามาตำให้ละเอียดตำให้ละเอียดแล้วเฮาก็
ครับผม
ใส่กับน้ำมันพืชเฮาก็กะประมาณว่าเฮาสิเซ็ตโตงัวเฮามีจักโตเฮาสิเซ็ตโตแล้วจังใดนะเฮาก็ประมาณนั้นประมาณเอา
อ๋อ ครับ
ซุปน้ำมันเปียกก่อนเฮาจังไปซุปกับอัน นั้นเฮาก็มาเซ็ตโต
ครับ
บ่ให้แมงวันบ่ให้แมงวันจับ คันแมงวันคันมันหลายๆเฮาก็ เอาน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำสีดโตมัน
อ๋อ ครับ
สีดโตงัว มันก็สิ
อืม
บ่จับ แมงวันสิบ่จับแมงวันสิบ่รบกวน
ก็ ฟังเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ
ตั้งน้ำนี่ก็เปลี่ยนเด้อพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนทุกเปลี่ยนซุมือ
เพราะว่าแม่เพิ่นก็รักษามาแบบนี้เนาะ
เปลี่ยนซุมือทางน้ำก็ได้
มันก็ได้ผลเนาะเพราะว่า
ได้ผลอยู่
งัวเพิ่นก็ถือว่าเป็นหนักอยู่เนาะตอนนี้ก็อาการดีขึ้นหลายแล้ว
<laughs> เอาผู้ใดหักงัวก็เฮ็ดคือผู้ขาเด้อ
อ๋อ
เก็บขี้งัว ต้องเก็บยายเฮ็ด นี่เราต้อง กวดเขาให้มันแห้งแล้วก็เอา
อืม
ปูนขาวมาห้อยได้หำมันสิได้นอนนะ
ครับ
ขี้งัว เพราะว่าเราต้องเฮ็ด
ว่า ก็ถือว่าแห้งดีเนาะครับแม่
จ้าน่าจะมองฟังหันละเพราะว่า
แห้งดีอยู่
สิได้กวด
ครับ
ขี่ซุ่มนี่ไปถึงไม่ยังลูกไม่ยังปีใหม่ไม่ยังลูกไม่หนังหวาไม่หนังหวาอยากกินน้ำแม่บ่ลูก
<laughs> ดื้อแล้วครับ
ดื้อแล้ว ดื้อแล้ว ไม่ยังหวา ไผนี่
เดี๋ยวก่อนที่มาอาการน่าเป็นห่วงนะ <laughs> ซึมอย่างแห้งเนาะ
ไผ นี่ ซึม ซึมอย่างแห้ง ซึมอย่างแห้ง ซึมยางแห้งเลยนี่แหละแม่เฮ็ด
อืม
กวดขี้เขาแห้ง
กวาดกวาดขึ้นแบบนี้ก็เอาปูนมาห้อยบ่แม่บัด
จ้าปูนห้อย
ปูนขาวเนาะ
ปูนขาวห้อยแล้วก็สิบ่มีแมงวัน
อืม
อันไฟหลอดนี่สิได้เปิดไว้เปิดมือได้นี่คันถึงสิ
อ๋อ
ไฟอะไรยุ่ง ไฟอะไรยุ่งปีใหม่
คัน อากาศครึ้มฝนตกที่เปิดไว้เบิดมื้อเลยจ้ะแม่
จ้า จ้าโซลาร์เซลล์นะโซลาร์เซลล์มันก็สิบ่มีแสงแดดมันสิบ่เฮ็ดงานเนาะแม่นบ่มันสิหุงเนาะลูกเนาะ
อ๋อ ครับ
ตีนสิเปื่อยเนาะลูกเนาะ เนาะแล้วคันตีนเปื่อยปากเปื่อยหำให้เขาเจ้าเอาเปียกดูเด้อ
อืม
เปลือกตีนเปื่อยปากเปื่อยนี่ปากเปื่อยนี่หามักเฟื่องสม มักเฟื่องสมคลุกเกลือให้มันยำ แล้วก็ตีน
โรคปากเท้าเปื่อยนี่บ่แม่
จ้า ตีนเปื่อยนี่ตัวนี้มุ่มเป็น ตีนเปื่อยนี่เล็บรุดเบิดร้อยบาทแม่ฉีดยากับบ่เศร้าฉีดยา3
อ๋อ ครับ
เข็ม4 เข็มกับบ่เศร้า แม่ก็เลยไปเอาเปียกดู
ครับ
มาแช่น้ำ
เปลือกดูเดียว
เปลือกดูที่เขาเจ้ายอมแหน่ะ
ครับผม
มาแช่น้ำแล้วก็ ล้างให้เศร้าแรงเศร้าแรงกะ3 อาทิตย์เศร้าเลยตีนก็ดีปีกายนี่เนาะเป็นเนาะแต่ตีนเพิ่น
อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้เคยเป็น
ค่ะเป็นปากเปื่อยค่ะมักเฟี้ยงสม
ปากเท้าเปื่อยเดียว อ๋อ
มักเฟี้ยงสม
บักเฟื่องเฟื่องสมกับเปลือกดูบ่แม่
จ้า จ้ามักเฟี้ยงสมเอาคุกเกลือให้เพิ่นกิน
อ๋อ
เพิ่นสิยำแล้วก็เปียกดูนี่ล้างตีน
เปลือกดูล้างตีนแช่แช่น้ำ
แซ่ล้างตีนแมนได้ผลอีหลี
ครับ
เปียกดูนี่
อืม
เอามาแซ่แซ่ใส่กับปีใส่กับคู่ข้างในเลย
นี่นะครับพี่น้อง
ล้างเศร้าล้างแรง
อีกวิธีนะครับ
เศร้าแมนดีอีหลี
แบบวิธีพื้นบ้าน
สมุนไพร ฉีดยาบ่เศร้าฉีดยาบ่เศร้า
เป็น โรคปากเท้าเปื่อยนะครับ
ฉีดยาบ่เศร้า นี่โตนงัวบาดนี้นี่ อ้ายเพิ่นเลยบอกว่าเปียกดูเด้เปียกดูเปียกกระโดนมันสั้น
ครับ
อ้ายว่าพ่อแม่เฮาตะกี้ก็มีแต่เปียกดูฉันก็เลยไป
อืม
กลนไปฟันเอามากับมาท่า อีหลาข่อยก็เลยเศร้าอีนางงามข่อยนี่
ครับ
เศร้าตีนเปื่อยปากเปื่อย
ก็เป็นการรักษาพื้นบ้านสืบทอดมาตั้งแต่โบราณเนาะแม่เนาะ
จ้า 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 ก็เศร้าคันตีนเปื่อยปากเปื่อยเนี่ยอย่าลืมบักเฟื่องสม
ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับสำหรับผู้ใดงัวผู้ใดเป็นเนาะครับ
กับเกลือ ฉีดยาว่าสั่นว่าเศร้า
ต้อง
ตีนเปื่อย
รักษาควบคู่กันไปเนาะ
เล็บจนว่าโย
สมุนไพรกับยาแผนปัจจุบันเนาะ
แมน มานี่ก็เลยมาเฮ็ดก็เลยเศร้า
ครับ
ก็ตีนก็นั่นขึ้นก็ดีขึ้นหลาย
เพราะว่าแม่เพิ่นเคยรักษาเนาะครับสำหรับตัวนี้เป็นปากเท้าเปื่อยเนาะ
ปากพ่อเปื่อยปีกายนี่เป็น
ครับ อ๋อ
เล็บจนว่าโยจนว่ารูดป้าดจนว่าไหน้ำง่วง
เล็บหลุดเลยบ่แม่
แม่นเล็บรูดเลยเล็บข้างหน้าจนรูดออกข้างหลังกัน
อ๋อ
ข้างหลังน่ะก็คือกัน
ครับ
ป้าดบาดเพิ่นมีลูกพร้อม
ครับผม
มีทองพร้อมโอ้ยขอขึ้นมาหายไปเอาหมอมาฉีดยา
มีท้องตัวนี้บ่แม่ตอน
ฉีดยา จ้าตัวนี้นี่ไม่ทองตัวนี้
อ๋อตอนที่เป็นนะเดี๋ยว
จ้าทองใหญ่พร้อมตายบาดที่
ก็ถือว่าได้ข้อมูลดีๆหลายเนาะสำหรับการ <laughs> มาถ่ายคลิปมื้อนี้เนาะ
เบิ่งเอาผู้ใดฮักงัวก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาแง่งเอาของผู้ใดก็ได้
ครับ
คอกมันนี่เราก็ต้องพยายามทำความสะอาดทุกมื้อ
ช่วงนี้ก็คือ ผู้ใดว่าดูแลงัวดีอยู่แล้วเนาะครับแต่ก็ถ้าเกิดโรคระบาดแบบนี้ก็ต้องดูแลให้ดีกว่าเก่าเนาะครับสำหรับช่วงนี้ นี่นะครับ
กินน้ำงัวมันบ่สำบายคือมันสิกินน้ำดูเพราะว่างัวมันร้อนใน
อ๋อ ครับ
ต้องเราต้องเอาไอ้เขียวใหญ่มาใส่นี่ก็สิทุบมาใส่ไว้ ให้กิน
เกิดอาการร้อนในก็สิกินน้ำดูเลยทีครับแม่ถ้ามันบ่สำบาย
จ้ะ กินน้ำดู
สำหรับผมก็เป็นสื่อกลางเนาะเพื่อให้ข้อมูลพี่น้องเป็นแนวทางในการรักษา ผมก็จะไปตามคอกต่างๆเนาะที่เป็นแน่บ่เป็นแน่ไปทายงัวทายหยังไปเนาะ สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณแม่เพื่อนเนาะที่ให้ข้อมูลดีๆ
จ้ะ
ก็ฝากช่องน้ำเนาะช่องคนบ้านนอกพันเลาะ เลาะไปทั่วทีปทั่วแดนนะ
หลอกงัวบางกล้วยความรู้ให้ไทบ้านเฮา
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิลาไปก่อนเนาะ
จ้า บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ